ยาเสพติดคือยาพิษ เสพแล้วชีวิตจะวอดวาย ท่านกำลังฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดตรัง เอฟ เอ็ม เก้าสิบเอ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ จากนี้ไปเชิญท่านติดตามรับฟังรายการ อปมช.คุยข่าวค่ะ
อปมชคุยข่าว สวทตรัง เอฟ เอ็ม เก้าสิบเอ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ ติดตามข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับยุทธศาสตร์ชาติ และนโยบายสำคัญของรัฐบาล กับเครือข่ายอาสาสมัครประชาสัมพันธ์ประจำหมู่บ้านและชุมชน ทุกวันเสาร์บ่ายโมงตรง ที่นี่ สวทตรัง ฟังทั่วโลก อปมชคุยข่าว
ถึงพรรคใดใครมาเป็นนายก ใครสอบตกสอบผ่านห่านเข้านอ เราเปือนกันอย่าแยกคิดแต่คอเพราะข่าวสารกรอกหม้อ เราสื่อเอง สวัสดีกับท่านผู้ฟังที่เคารพพบกับรายการอปมชคุยข่าว ในทุกวันเสาร์นะครับตั้งแต่เวลา บ่ายโมงถึงบ่ายสองครับ วันนี้วัน มาพบกับท่านตรงกับวันเสาร์ที่สิบสามพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกเรมเก้ากำ เดือนหก วันนี้เป็นหน้าที่ของผมวิรัตแก้วลายเป็นผู้ดำเนินรายการนะครับ ท่านก็เห็นสปอตโฆษณาของสวทตรังผ่านไปแล้วนะครับก็อย่าลืมครับ ต่อเจ้าเตรียมตัวไปจ่ายสิทธิ์เลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรตามหน่วยเลือกตั้งที่ฐานมีชื่ออยู่ครับ สำหรับรายการอปมชคุยข้าวนี่ครับ โดยการควบคุมดูแลโดยสำนักงาน ประชาสัมพันธ์จังหวัดตรังหมอบไม้ไอทีมานอปมชนำข้อมูลข่าวสารมาบอกเล่าท่านผู้ฟังทุกวันเสาร์ สลับสับเปลี่ยนกันนะครับโดยทีมงานอปมช พร้อมกันนั้นต้องขอบคุณทาง สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยขอบคุณท่านผู้อำนวยการวัฒนาวิโดไทยเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายวันนี้ขอบคุณน้องชยาเป็นไทย เป็นผู้ควบคุมเสียงพร้อมกับ ห้าเพลงเพราะๆมาเปิดให้ท่านได้รับฟังขอบคุณท่านผู้ฟังที่ติดตามรายการอปมชคุยข้าวมาเป็นเวลาหลายปีครับ เราก็มีทีมงานอปมช นำข้อมูลมานำเสนอฐานกันทุกวันเสาร์ครับสำหรับวันเสาร์นี้นี่ครับก็คือ ฐานคงเห็นว่าผมใส่เสื้อไต้โวดครับเป็นการรณรงค์ การเลือกตั้งต่อจะถึงต่อเช้านี่ครับและก็วันนี้นี่ครับคงจะได้ คุย นำข้อมูลมาบอกเล่าท่านผู้ฟังสัก ครึ่งชั่วโมงนะครับหลังจากนั้นคงจะต้องรีบไป รับ หีบ <laughs> เลือกตั้งนะครับ ที่ สนามกีฬาเทศบาล ครับ ต่อเช้านี้ต้องอยู่หน่วยเลือกตั้งก็คือเป็นกปน กรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งพร้อมกันนั้นก็ จะได้ เสนอ ถึง สถานการณ์ในหน่วยเลือกตั้งมีผู้มาจ่ายสิทธิ์มากน้อยแค่ไหนในในพื้นที่ที่ดูแลอยู่เราก็ได้ตามการตกลงกันแล้วนะครับโดยเมื่อวันก่อนนี้ปงกอย ผู้อำนวยการสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยนี่ครับ ได้ เชิญกลุ่ม สีตรังที่จัดรายการวิทยุทางสวทนี่ครับทาง วันเสาร์และวันอาทิตย์เพื่อที่จะเป็นตัวแทน ครับการ รายงานเข้ามาทางสวทตรังคืน เก้าสิบเอ็ดจุดสองห้าฐานสามารถรับฟังได้ตั้งวันนี้ครับต่อเช้าและก็มีพวกผมนี่ครับ ผู้จัดรายการตามรายการต่างๆจะได้ เล่าบรรยากาศในหน่วยเลือกตั้ง ในแต่ละหน่วยนี้ครับว่ามีคนมาจ่ายสิทธิ์กันมากน้อยเพียงไหน ในแต่ละหน่วยนี้จะมี ผู้มาจ่ายสิทธิ์มากน้อยแค่ไหนครับก็คงจะได้ รายงานกันเป็น แต่ละช่วงเวลานะครับ สำหรับวันนี้ก็คงจะเป็นข่าวของท่านผู้ว่าเหมือนเดิมนะครับ ขอเวลาฐานประมาณสัก ครึ่งชั่วโมงครับ จังหวัดตรังนี้เดินหน้าแก้ไขปัญหาความยากจน และพัฒนาทุกช่องทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยมีครัวเรือนเป้าหมายฟ้าปั้นสามร้อยครัวเรือน นายขจรศักดิ์เจริญโสภาผู้ว่าราชการจังหวัดตรังเปิดเผยว่า จังหวัดตรังนี้ครับเคลื่อนการนำเดินงานของสู้นำหน่วยการกระจัดความยากจน และพัฒนาทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง หรือว่าชื่อย่อๆว่าซ่อจอพอ ทั้งห้ามิติ โดยในปีประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้มีครัวเรือนเป้าหมายตกเกณฑ์จำนวน หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบเจ็ด ครัวเรือน และจากการสำรวจของอำเภอกันตังพบเพิ่มอีกสองครัวเรือน ประชากร สี่พันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก คน หากแยกเป็นรายมิติก็พบว่า มิติด้านสุขภาพมีครัวเรือนตกเกณฑ์นี้เจ็ดสิบแปด ครัวเรือน ด้านความเป็นอยู่สองร้อยห้าสิบแปดครัวเรือนด้านการศึกษาสองร้อยสี่สิบสองครัวเรือนด้านรายได้นี่แปดร้อยห้าสิบสองครัวเรือนและด้านการก้าวถึงบริการภาครัฐอีกสามครัวเรือน ขณะนี้นี่ทีมอำเภอและทีมผีเลี้ยงได้ลงไปในพื้นที่พร้อมใจลัก เซทอเซทอนั่นคือทัศนคติ ทักษะทรัพยากรและทางออกเพื่อจะได้ส่งข้อมูลให้กับทางสจพ.อำเภอโดยกำหนดให้ดำเนินการแล้วเสร็จภายในวันที่สิบห้าพฤษภาคมนี้ครับก็คือวันจันทร์ทางทีมงานนี้คงจะได้ส่ง ข้อมูลต่างๆไปที่สจพ.นะครับเพื่อที่จะได้หาทางช่วยเหลือแก้ไข ครัวเรือนที่ตกเกณฑ์นี้กัน ต่อไปครับ อีกข่าวหนึ่งผู้ว่าราชการจังหวัดตรังนี้ประชุมคณะกรรมการกลั่นกรองรายชื่อ ผู้มีคุณสมบัติ เหมาะสมโครงการทุนการศึกษาพระราชทานมตส รุ่นที่สิบห้าปีสองพันห้าร้อยหกสิบหก นายขจรศักดิ์เจริญโสภาผู้ว่าราชการจังหวัดตรังในฐานะประธานคณะกรรมการคัดเลือก ระดับจังหวัดตรัง เป็นประธานในการประชุมพิจารณากลั่นกรองรายชื่อผู้มีคุณสมบัติเหมาะสมโครงการทุนการศึกษาพระราชทานมทส เพื่อรวมพิจารณากลั่นกรองและจัดลำดับความสำคัญรวมกัน ให้เลือกจำนวนรายชื่อผู้ที่เห็นชอบรวมกันตามที่กำหนดของแต่ละภาคการศึกษา และจัดส่งไปยังสำนักงานสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติณห้องประชุมราชพฤกษ์สำนักงานศึกษาธิการป่ากกอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ต โดยมีรายชื่อที่ภาคการศึกษาที่หกเสนอรายชื่อผู้ผ่านการกลั่นกรองในระดับภาคการศึกษาประกอบด้วยจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ตกระบี่ตรังและสตูล ซึ่งสามารถเสนอรายชื่อนักเรียนจำนวนสิบสองราย โดยจัดลำดับอย่างรอบคอบเป็นธรรม หยุดตามสามหลักเกณฑ์ มีน้ำหนักความสำคัญเท่าๆกัน คือเรียนดีประพฤติดีมีความพร้อมเข้ารับการพัฒนาศักยภาพ ซึ่งในที่ประชุมมีมติรวมกันพิจารณาให้จังหวัด เสนอรายชื่อได้จังหวัดละสองรายและจัดลำดับซ้ำรองอีกสามรายกับผู้นักเรียนที่จะได้รับทุน โครงการทุนการศึกษาพระราชทานมตสนะครับก็คือมีการ กลั่นกรองกัน อย่างละเอียดทีเดียวนะครับในอกจังหวัดจังหวัดละ สองรายชื่อครับ อีกข่าวหนึ่งสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดตรัง จัดประชุมชี้แจงการขับเคลื่อนเป็นปฏิบัติการด้านการส่งเสริมคุณธรรมแห่งชาติ สองพันห้าร้อยหกสิบหกถึงสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบของจังหวัดตรัง <coughs> ณ องค์ ประยารัศดาชนะศาลากลางจังหวัดตรัง นางธมนวรรณรักสังวัฒนธรรมจังหวัดตรัง เป็นประธานเปิดการประชุมชี้แจงและขับเคลื่อนเป็นปฏิบัติการด้านการส่งเสริมคุณธรรมแห่งชาติจังหวัดตรัง โดยมีองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและผู้นำชุมชนคุณธรรมน้อมนำหลัก ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเข้ารวมจำนวนแปดสิบคน สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดตรังกำหนดดำเนินงานโครงการขับเคลื่อนแป้นแม่บท ส่งเสริมคุณธรรมจังหวัดตรังก็โดยมีวัตถุประสงค์ ห้าข้อนะครับคือเพื่อเพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจแผนปฏิบัติการด้านการส่งเสริมคุณธรรมแห่งชาติ เพื่อให้ทุกภาคส่วน เข้ามารวมส่งเสริมสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการส่งเสริมคุณธรรมการทำความดีที่เหมาะสมกับบริบทของสังคมไทย เพื่อให้ทุกภาคส่วน พัฒนาระบบและ เสริมสร้างขีดความสามารถเพื่อขับเคลื่อนและส่งเสริมคุณธรรม เพื่อให้ทุกภาคส่วนก้าวมารวมส่งเสริมการเรียนรู้และการพัฒนาศักยภาพ และองค์กรเครือข่ายเพื่อขับเคลื่อนการส่งเสริมคุณธรรม ข้อสุดท้ายก็เพื่อประเมินชุมชน องค์กร อำเภอและจังหวัดคุณธรรมการดำเนินงานครั้งนี้ได้รับการสนับสนุนวิทยากรจากศูนย์คุณธรรมองค์กรมหาชนเพื่อสนับสนุนให้จังหวัดตรังเป็นจังหวัดคุณธรรมตามแผนปฏิบัติการด้านการส่งเสริมคุณธรรมแห่งชาติครับ อีกข่าวหนึ่งพาณิชย์จังหวัดตรังเป้ยจังหวัดตรังนี่มีผู้ผลิตและผู้ประกอบการที่ได้รับ อนุญาตสัญลักษณ์สิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ไทยหรือ จี ไอ หมู่ยางเมืองตรังนี้จำนวนยี่สิบเอ็ดราย นางสาวสุภากิจเกลียงทรงพาณิชย์จังหวัดตรังกล่าวว่า สิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์หรือว่า จี ไอ นี่เปรียบเสมือนแบรนด์ของท้องถิ่น ที่บ่งบอกถึงคุณภาพและแหล่งที่มาของสินค้า เชื่อมโยงกับแหล่งภูมิศาสตร์ยกระดับสินค้าและสร้างมูลค่าเพิ่มสินค้าอัตลักษณ์พื้นถิ่น และภูมิปัญญาท้องถิ่นของจังหวัด โดยกรมทรัพย์สินทางปัญญากระทรวงพาณิชย์ ได้ประกาศขึ้นทะเบียนหมูย่างเมืองตรังเป็นสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ตั้งแต่วันที่ยี่สิบเจ็ดมิถุนายนสองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ปัจจุบันนี้มีผู้ผลิตและผู้ประกอบการที่ได้รับอนุญาต สัญลักษณ์สิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ไทยหรือว่า จี ไอ หมูย่างเมืองตรังในจำนวนยี่สิบเอ็ดราย ประกอบด้วยหมูย่างเมืองตรังแม่ปุ้ยโกปุ่นหมูย่างหมูย่างบ้านบัวบก ซ้อจักรพรรดิหมูย่างหมูย่างแม่ยินสาขาซ่องตาปาบ หมูย่างโคแก่หมูย่างโคคุยหมูย่างนองโอโซนหมูย่างติ่งหนึ่งส่วนจัน หมูย่างตาดูโกสิง เจเจ้าหมูย่างโคเปา โคซุยหมูย่างอ่าหมู โคดวงหมูย่าง แปดแปดแปดเก้าเก้าเก้าเจโอย ป้ายาง หมูย่างดาวเดียว สิ้นใจหมูย่าง เจเกียนโคชัยหมูย่างหมูย่างเมืองตรัง บายดาบรัดหมูย่าง หมูย่างเจกบ ลำพูรา เชล เจหมูย่างและ หมูย่างคุณปอเรียมยี่สิบเอ็ดรายนะครับที่ได้รับ สัญลักษณ์สิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ไทยหรือว่า จี ไอ กับทางสำนักงานพาณิชย์จังหวัดตรังก็ได้ประกาศซึ่ง ทั้งยี่สิบเอ็ดรายนี้นี่ครับก็กระจาย ตราสัญลักษณ์ จี ไอ ได้ครับ ที่นี่ ยังมีเวลาอยู่อีกนะครับก็คงจะมาคุยเกี่ยวกับ เกร็ดความรู้การเลือกตั้ง ต่อจะถึงต่อเช้านี้นะครับฐานที่ติดตามฟังจากสวทตรังก็คงจะได้ฟังซัพพอร์ต โฆษณากันมาพอสมควรนะครับ ในรายการของผมนี่ก็คงจะคุยเกี่ยวกับเกร็ดความรู้ว่าต่อเช้านี้ครับตั้งแต่ตอนเย็นวันนี้แล้วครับตั้งแต่เวลา สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ นนี้คือเขาบอกว่า ระวังห้ามใส่เสื้อผ้าที่มีโลโก้ปักสัญลักษณ์ผู้สมัครไปเลือกตั้งเด็ดขาดต่อเช้านี้ห้ามใส่เลยครับ ห้ามใส่เสื้อปักหรือว่าเสื้อของผู้สมัครกกตเน้นย้ำ หลีกเลี่ยงการใส่เสื้อผ้าเครื่องแต่งกายที่มีโลโก้หรือสัญลักษณ์ของพรรคการเมือง ของวันโคนวันเลือกตั้งหนึ่งวันก็คือวันนี้ตอนเย็น ครับแต่ว่าคิดว่าถ้าเราใส่อยู่ที่บ้านเราคงจะไม่มีปัญหาเหมือนกับนะเออแต่ว่าเราถ้าใส่ออกไปนี่คือตอนนี้คนที่ผมจะเข้ามาในรายการนี้ครับเอ่อพรรคการเมืองต่างๆนี่ก็ให้รถ เอ่อไปเก็บป้ายกันแล้วนะครับก็คือคงจะถั่วเลยครับทั่วประเทศโดยเฉพาะวันนี้นี้จะต้องเก็บเอ่อเก็บป้ายห้าเสียง เอ่อผมก็เห็นรถไล่ไล่กันเลยครับก็ไปเก็บป้ายห้าเสียงของเขาเองไกลก็มาเร็วกับการเลือกตั้งก็คือในวันที่สิบสี่พฤษภาคมที่จะถึงก็คือต่อเช้าประชาชนที่จะออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้าก็คือไปใช้สิทธิ์กันแล้วเจ็ดพฤษภาคมที่ผ่านมาครับก็ให้ทำการศึกษาข้อมูลปักในเขตพื้นที่ของฐานรวมถึงนโยบายแต่ละพรรค ได้นำเสนอมาว่าตรงกับความต้องการหรือไม่รวมถึงขั้นตอนและข้อห้ามในวันที่จะไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งข้อห้ามหลักๆที่เราจะอาจจะหลงลืมกันคือยา อย่างการแสดงสัญลักษณ์หรือสวมใส่เสื้อผ้าเครื่องแต่งกายที่มีโลโก้พรรคเพราะมีโทษหรืออาจทำให้ถูกตัดสิทธิ์ในการจ่ายสิทธิ์เลือกตั้งในปีนี้เลยก็ได้การศึกษาแปดขั้นตอนของการนับคะแนนณที่เลือกตั้งและรายงานผลการเลือกตั้งอย่างไม่เป็นทางการ เป็นข้อมูลอ้างอิงกฎหมายเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ครับ ทางเลขาธิการ กกต.ออกมาย้ำเตือนให้หลีกเลี่ยงกันใส่เสื้อผ้าเครื่องแต่งกายที่มีโลโก้หรือสัญลักษณ์ของพรรคการเมืองหรือผู้ลงสมัครต่างการเมืองตั้งแต่เวลา สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ น.ก้องวันโกนวันเลือกตั้งหนึ่งวันเพราะถือว่าเป็นการโฆษณาหาเสียงก้าวก่ายผิดกฎหมายมีโทษจำคุกไม่เกินหกเดือนและปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทครับ เออที่นี่ต่อเช้าเราออกไปจ่ายสิทธิ์เลือกตั้งนี่เตรียมตัวศึกษาข้อมูลก่อนไปเลือกตั้งไอ้ได้มั่งอย่าลืมตรวจสอบรายชื่อตัวเองว่ามีสิทธิ์เลือกตั้งหน่วยใดลำดับที่เท่าใด ต่อมาเตรียมหลักฐานที่ใช้ในการเลือกตั้ง เกณฑ์เป็นบัตรประชาชนที่หมดอายุแล้วก็ใช้ได้ บัตรหรือหลักฐานอื่นใดของทางราชการหรือหน่วยงานของรัฐออกให้ที่มีรูปถ่ายและมีเลขประจำตัวประชาชน หรือหลักฐานภาพอิเล็กทรอนิกส์ที่ผ่านแอป ของหน่วยงานรัฐ ศึกษาวิธีการเลือกตั้งว่ามีรูปแบบใดซึ่งการเลือกตั้งในปีนี้นี่ สองพันห้าร้อยหกสิบหกนี้จ่ายบัตรเลือกตั้งสองใบ บัตรเลือกตั้งซ่อๆแบบ แบ่งเขตเลือกตั้งนี่สีม่วงจำไม่แม่นสักนิดนะครับบัตรเลือกตั้งซ่อๆแบบบัญชีรายชื่อนี่บัตร เอ่อคือบัตรของพรรคการเมืองกับสีเขียว ศึกษาผู้สมัครในพื้นที่ของฐานว่ามีใครมั่งนโยบายเป็นอย่างไรและ มี หมายเลขผู้สมัครหมายเลขใดตรวจสอบได้ที่หน้าหน่วยเลือกตั้งหรือเอกสารแนะนำตัวผู้สมัครและพรรคการเมือง หรือที่เว็บไซต์กกต.หรือว่าที่แอปพลิเคชัน Smart Vote กับก็คิดว่าหลายฐานคงจะรู้นะครับ ทางกกต.ก็ก็ส่งรายชื่อ ฐานที่มีสิทธิ์ เลือกตั้งส่ง สมุดหนังสือเป็นเล่มนะครับที่แนะนำตัวผู้สมัครและพรรคการเมืองแนวนโยบายต่างๆไปถึง บ้านของฐานคิดว่าคงจะถูก ถูกลั่งถูกลั่งกาแล้วและเราก็ศึกษาก่อนที่จะไปจ่ายสิทธิ์เลือกตั้งต่อเจ้า ก็ควรรู้เกี่ยวกับบัตรเลือกตั้งครับก็คือเมื่อไปจ่ายสิทธิ์เลือกตั้งมีข้อห้ามตี ถือเป็นการกระทำผิดกฎหมายมีโทษตั้งจำและปรับโดยมีข้อห้ามเจ็ดข้อเกี่ยวกับบัตรเลือกตั้ง ห้ามจ่ายบัตรอื่นที่ไม่จ่ายบัตรเลือกตั้ง ที่ได้รับจากพนักงานก็มีโทษจำคุก หนึ่งถึงสิบ ปีและปรับตั้งแต่ สองหมื่น ถึง สองแสน บาทและอายศาลสั่งเพิกถอนสิทธิ์เลือกตั้งยี่สิบปี ห้ามนำบัตรเลือกตั้งใส่หีบบัตรเลือกตั้งโดยไม่มีอำนาจ โดยชอบโดยกฎหมายหรือกระทำการใดให้มีบัตรเลือกตั้งเพิ่มจากความเป็นจริงมีโทษจำคุกตั้งแต่หนึ่งถึงห้าปีหรือปรับตั้งแต่ สองหมื่นถึงหนึ่งแสนบาทหรือตั้งจำตั้งปรับและไอซ่านสั่งเพิกถอน สิทธิ์เลือกตั้งสิบปี นี่คือหมายถึงว่าเรา มีการทุจริตว่าไปเพิ่ม จำนวนบัตรเลือกตั้งนะครับ ที่ ไม่ใช่เจ้าหน้าที่ ขมอบอายในในวันเราไปเลือกตั้ง นั่นคือมีความผิดครับแต่ว่าถ้าว่าเจ้าหน้าที่เขาหมอบอายเรานี่ครับ ซ่องใบ เราไป ก้าวกูห้าเรากาเสร็จแล้วเราปรับเรียบร้อยเรามาใส่ หีบเลือกตั้งอันนี้ถือว่าเราก็ได้ทำหน้าที่พลเมืองเรียบร้อยครับอีกข้อหนึ่งห้ามนำบัตรเลือกตั้งออก จากหน่วยเลือกตั้งไอ้นี้เ เคยมีบ่อยนะครับบางที ก็ไม่ไม่แน่ว่ามีเจตนาหรือว่าไม่เจตนานี่ครับก็เป็นข้าวอยู่ <coughs> ตุกครั้งครับ ห้ามทำเครื่องไม้อื่นหรือสัญลักษณ์ในบัตรเลือกตั้ง คือกากบาทได้อย่างเดียวครับในช่องสี่เหลี่ยม ลั่งไม่เลยครับมีโทษจำคุกตั้งแต่หนึ่งถึงห้าปีหรือปรับตั้งแต่สองหมื่นถึงหนึ่งแสนบาทหรือตั้งจำตั้งปรับและ ให้ศาลสั่งเพิกถอนสิทธิ์เลือกตั้งสิบปีห้ามใต้ปรับบัตรเลือกตั้งที่ลงคะแนนแล้วไอ้นี้ก็ไม่ได้ครับ ห้ามแสดงบัตรเลือกตั้งที่ลงคะแนนแล้วต่อผู้อื่นมีโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งปีหรือปรับไม่เกินสองหมื่นบาทหรือตั้งจำตั้งปรับ ข้อสุดท้ายนี้ห้ามทำบัตรเลือกตั้งชำรุดเสียหายหรือทำบัตรเสียหายเป็นบัตรที่ใช้ได้มีโทษจำคุกไม่เกินห้าปีหรือปรับไม่เกินหนึ่งแสนบาทหรือ และให้ศาลสั่งเพิกถอนสิทธิ์เลือกตั้งสิบปี ครับก็เป็นข้อมูลของสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งถ้าเราบริสุทธิ์ยุติธรรมนี่ครับก็คิดว่าคงไม่มีปัญหาเราไปจ่ายสิทธิ์ตามปกติของเราสำหรับหลายๆฐานนี่ครับก็ ผ่านการจ่ายสิทธิ์เลือกตั้งมาแล้วยกเว้น ลูกๆหลานๆของเราอายุสิบแปดถึงยี่สิบสองปีนั้นเขาพึงไปจ่ายสิทธิ์เลือกตั้งครั้งนี้นะครับ สาระสำคัญนิดนึง ฉบับย่อของเลือกตั้งปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกจ่ายบัตรเลือกตั้งสองใบ ดูให้ดูให้ดีคนกาเบอร์ซอซอเกตกับ เบอร์พรรคอาจจะเป็นคนละเบอร์อันนี้ใช่เลยครับ บางทีซอซอเกตอาจจะไม่หลีกนี้แต่ พรรคการเมืองที่ผู้สมัครสังกัดนั้นจะเป็นหมายเลขอื่นเราต้องจำหมายเลขไอแมน ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งทั้งหมดใน รอบนี้นะครับ ห้าสิบสองล้านสามแสนสองหมื่นสองพันกว่าคนครับ ผู้ที่จ่ายสิทธิ์เลือกตั้งครั้งแรกก็คืออายุสิบแปดถึงยี่สิบสองปีนี่ครับเลือกตั้งครั้งแรกก็ สี่ล้าน สี่ล้าน หนึ่งหมื่นสองพันกว่าคนคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ เจ็ดจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ เออและสิ่งสำคัญอีกข้อหนึ่งที่ทำผิดกฎหมายคือ ขัดขวางไม่ให้มีการเลือกตั้งกันถือว่าผิดกฎหมาย ไม่ไปจ่ายสิทธิ์เลือกตั้งจะถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองแต่ไม่ถือว่ากระทำผิดกฎหมาย แต่ถ้าไปขัดขวางน่วงเหนี่ยวจนทำให้ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งไม่สามารถไม่สามารถออกไปจ่ายสิทธิ์หรือไปไม่ทันเวลา กฎหมายเลือกตั้งกำหนดบทลงโทษไว้ตั้งจำและปรับโดย ความผิด ก้าวก่ายผิดกฎหมาย ขัดขวางน่วงเหนี่ยวไม่ให้ผู้ มีสิทธิ์เลือกตั้งไปที่เลือกตั้ง ไม่ทันกำหนด เวลาลงคะแนน มีโทษจำคุกหนึ่งถึงห้าปีหรือปรับสองหมื่นถึงหนึ่งแสนบาทหรือตั้งจำตั้งปรับและเพิกถอนสิทธิ์เลือกตั้งสิบปี นายจ้างขัดขวางน่วงเหนี่ยวไม่อำนวยความสะดวกให้ลูกจ้างไปเลือกตั้ง มีโทษจำคุกไม่เกิน มีโทษ ปรับไม่เกิน สี่หมื่น บาทหรือตั้งจำตั้งปรับ ก็เป็นเกร็ดความรู้ที่ต่อเช้านี่ครับเราไปจ่ายสิทธิ์เลือกตั้ง ไปออกไปจ่ายสิทธิ์กันได้มากๆนะครับและสิ่งสำคัญ ถ้าไม่มีบัตรเสียเลย หญิงเป็นการดีจังหวัดตรังนี้กำหนดว่า บัตรเสียอย่าให้เกิน สองเปอร์เซ็นต์ ผู้ไปจ่ายสิทธิ์นี่คือตั้งเป้าไว้ว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คิดว่าคงจะกลายความเป็นจริงนะครับ แต่ว่าถ้าฐานเน้นการทุจริตเลือกตั้ง เช่นการแจกอื่นสิ่งก้องแจงโบเซ่ป้านาจงทางได้กติ แอปพลิเคชันตาสับปะรดรายงานสถานการณ์ได้ตั้งโกฟาร์มปราบเสียงหรือวิดีโอ กลุ่มงานปฏิบัติการสำนัก กฎหมายและคดี ที่หมายเลขศูนย์ สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง แปด เจ็ด หนึ่ง สี่หรือที่ ศูนย์ สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง แปด เจ็ด หนึ่ง ห้า และที่ควายปฏิบัติปราบเก้า ศูนย์ สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง แปด ศูนย์ หก หก หรืออีกหมายเลขหนึ่งศูนย์ สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง แปด สอง ศูนย์ หนึ่งหรือว่าที่สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดและกรุงเทพมหานครถูกเอง บริการสายด่วนกติกกตกะหนึ่ง สี่ สี่ สี่ครับ ก็คงจะเอ่อเวลาพอดีแล้วครับเพราะว่าตัวเดียวผมจะต้องไป รับอีเปลือกตังไปนับบัตร ทีมงานคงจะไปอยู่แล้วนะครับก็สำหรับวันนี้นี่ครับคงจะ <coughs> ลาท่านผู้ฟังเพียงแค่นี้นะครับหลังจากนี้ครับ จะได้ให้น้องชัยยาได้เปิดเพลงให้ท่านได้ฟังในช่วงครึ่งชั่วโมงหลังนะครับสำหรับ วันนี้นี่ครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขอย่าลืมกับทุกเสียงคือพลังเลือกตั้งสุจริตจ่ายสิทธิ์โปร่งใสสิบเซพฤษภาคมไปจ่ายสิทธิ์เลือกตั้งตั้งแต่เวลาแปดโมงเช้าจนถึงห้าโมงเย็นตีหน่วยเลือกตั้งกลายบานฐานสำหรับวันนี้ผมวิรัตแก้วลายต้องลาตานไปก่อนสวัสดีครับ <coughs> ครับก็คือ เออพอดีน้องเขาออกออกออกไปธุระข้างนอกนี่ครับก็คือเอ่อเข้ามาแล้วครับก็โอเคนะครับก็เอ่อไอ้ฐานได้ฟังเพลงปลอๆจากรายการอปมชอปมชคุยข้าวเชิญครับ
เหมือนดังความอุ่นไอ ไปเลี้ยงหัวใจไม่พอ จึงเหงาทุกคราวที่รอ จึงท้อจนเพลอรำพึง ทางไกลบวกกับใจกลัว ก่อตัวเป็นความคิดถึง ผลลัพธ์คือวันหนึ่งหนึ่ง ต้องรบกวนใจเธอมากมาย หาเรื่องโทรถามใจ และหาทางไปไกลกัน ความเหงาไม่ใช่ราชการ หยุดวันเสาร์อาทิตย์ไม่ได้ ได้โทรคุยก็ดีขึ้นนิดหนึ่ง แต่เริ่มคิดถึงหลังจากวางสาย คงเพิ่มงานให้เธอมากมาย กับการแค่ใจคนคนหนึ่ง ความคิดถึงจากใจ อาจทำอะไร วุ่นวายไปหมด หากมีส่วนต้องทำให้โกรธ ก็ขอโทษที่คิดถึง เขาว่าถ้ารักมากพอ แค่เห็นเบอร์ขึ้นจอก็ซึ้ง หากรักน้อยลงนิดหนึ่ง แค่ถูกคิดถึงก็ช่าง เบอร์โทรจากคนคิดถึงจัง อาจสร้างความรำคาญใจ กลัวว่าความห่วงใย ไปเลี้ยงหัวใจไม่ทัน แอบเหงา เมื่อเงียบนาน ยุ่งงานหรือเธอยุ่งใคร ห่างนานบวกกับการรอ กลายเป็นคิดมากรู้ไหม โทษนะ ถ้าดูมากไป ก็เพราะใจ คิดถึงเกินทน ความคิดถึงจากใจ อาจทำอะไร วุ่นวายไปหมด หากมีส่วนต้องทำให้โกรธ ก็ขอโทษที่คิดถึง หากมีส่วนทำให้โกรธ ก็ขอโทษ ที่คิดถึง